อ่าครับผมอ่าสำหรับพี่น้องที่จะอ่า รู้ว่าลานซักพวกนี้นะครับ อ่ามันดีหรือเสียยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมันดีนะครับ ดียังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นลานซักของ แอล จี นะครับ แบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นของอ่าฮิตาชินะครับเนี่ยครับฮิตาชิ อ่ารุ่นนี้จะมีสามขานะครับนะครับ อ่าไฟเข้าตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ก็จะอ่าสองตัวนี้ก็จะเป็นสายคาปานะครับ ตัวนี้ครับสองตัวนี้นะครับ มีสามขาบางรุ่นเขาจะมีสี่ขานะครับ คือมีไฟออกแต่เป็นเป็นบางรุ่นนะครับสำหรับฮิตาชิมันจะมีสามขานะครับเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ามันจะมีพวกกระดิ่งอะไร บ้างนะครับสายตัวนี้ครับแจ็คตัวนี้มันจะออกไปไปเลี้ยงอ่ากระดิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีสามขาเท่านั้นเอง ไฟเข้า จากนั้นมาก็อาจจะออกมาแตะแตะซ้ายแตะขวาระหว่างขาสวิตช์สองอันนี้นะครับ อันนี้ของลานซักอ่าของฮิตาชินะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันเลยนะครับ อ่าส่วนพวกนี้นะครับ มันจะเป็นลานปั่นหมาดนะครับ ลานปั่นหมาดปั่นแห้งนะครับ มันจะหมุนไปด้านเดียวนะครับอ่ามันจะไม่ตีกลับซ้ายกลับขวาอ่าเหมือนพวกนี้นะครับอันนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาวัดดูนะครับ วัดดูตัวนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าเราจะเอาสาย อ่าก่อนอื่นเราต้องหมุนก่อนนะครับ ว่ามันดีหรือเสียนะครับเอาต้องหมุนลานมาก่อนนะครับ อาจากนั้นมาก็เอามาแตะนะครับ อ่าแตะตรงที่ไอ้ตัวนี้นะครับ แตะตัวไฟเข้าก่อนนะครับอ่าไฟเข้านะครับ อ่าถ้ามันดีเดี๋ยวมิเตอร์จะขึ้นเลยนะครับ ถ้ามันดีดกลับนะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันดีดีดกลับเลยนะครับ จากนั้นมา เดี๋ยวมันจะมาขานี้แหละครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับมามาแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าถ้ามันหมดลานมันก็จะตีกลับ เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ทีนี้ เรามาลองดูตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้มันไม่มันไม่ค่อยติด ขาไม่ค่อยติด เดี๋ยวก่อน อ่าวัดแบบนี้กันเลยนะครับ อ่าถ้าได้รอบของมันมา มันจะดีดมาขานี้ อ่าเข็มก็จะขึ้นเลยนะครับ อ่าขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวถ้ามันหมดลานมันก็จะตีกลับ เห็นไหมครับ หมดลาน ทีนี้มันจะมาขานี้แหละครับเนี่ยครับ หลังจากขานี้ มันหมดลานมันมันก็มันก็จะตีกลับอ่าไปขาโน้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันดีหรือเสียก็จะแบบนี้ก็ได้ หรือจะมาแตะค้างมาแบบนี้ นะครับ อ่าครับมาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวถ้ามันจะมาขานี้ มันก็จะดีดขึ้นเลยครับอันโน้นนะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาแตะขานี้นะครับ แตะขานี้ไว้นะครับ อ่าเห็นไหมครับได้จังหวะมันก็จะดีดกลับมา <coughs> ขานี้ยังไม่มาเดี๋ยวมันดีดมามันก็จะขึ้นเลยครับเห็นไหมครับ <coughs> ลักษณะนี้คือดีนะครับ <coughs> แต่ถ้ามันเสียตัวนี้นะครับ อ่า มันจะไปข้างเดียวนะครับ <coughs> เราแตะด้านนี้ <coughs> มันก็ค้างอยู่แบบนี้เลยครับ มันไม่ไปไหนครับลานก็เดินแต่ว่าไฟมันจะแตะอยู่ขาเดียวนี่แหละครับอ่าเข็มก็จะขึ้นขาเดียวมันไม่ตีกลับนะครับ <coughs> เมื่อมันไม่ตีกลับแสดงว่ามันลานลานมันดีดไม่ได้นะครับอ่าสวิตช์ขาแตะด้านในมันมันไม่สัมผัสกันแล้วนะครับมันจะหมุนด้านเดียวเลยนะครับไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวได้รอบมันมา มันก็จะมาแตะถูกขานี้ อ้าวขึ้นเลยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ขาโน้นจากนะครับ ขาโน้นจากละเดี๋ยวหลุดจากขานี้ไปก็จะไปขาโน้นเห็นไหมครับมันก็เกิดหมุนซ้ายหมุนขวาได้แต่ถ้าเรา <coughs> ยังไม่ทันได้เปิดนะครับเอามาแตะมันขึ้นหมดแสดงว่ามันเสียแล้วนะครับอ่าหรือว่า <coughs> ถ้ามันไปว่าด้านเดียวนะครับเราแตะขานี้มันไม่ยอมมามันจะมาขาเดียวอ่ากระด้างอยู่แบบนี้เทวลานมันเสียเลยนะครับอันนี้ครับอันนี้ของตัว <coughs> ของตัวซักนะครับนะครับ อ่าตัวแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าวิธีวัดก็เหมือนกันนั่นแหละครับนะครับตัวนี้ครับของ แอล จี <coughs> ก็วัดเหมือนกันนั่นแหละครับ <coughs> อ่าสีดำนี่ก็จะเป็นไฟเข้าอ่าแดงเหลืองนี่ก็จะเป็นอ่าสายคาปาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาแตะขาตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ อ่าแตะขาไอ้ตรง อ่าสีดำนี่ไว้ก่อนนะครับนะครับสีดำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแตะดู <coughs> อ่าขา อ่าตัว สายคาปานะครับสองเส้นนะครับก่อนอื่นเราต้องหมุนก่อนนะครับ อ่าหมุนนะครับ นี่ <coughs> เรามาแตะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวได้รอบมันก็จะดีดขึ้นเลยนะครับเข็มมิเตอร์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ <coughs> มันมันจากขานี้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามันหลุดล็อกจากตัวนั้นมันก็จะมาตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามันหลุดล็อกตัวนั้นมันก็จะมาตัวนี้แสดงว่ามันดีอยู่นะครับเนี่ยครับนี่อาการของลานซักดีนะครับตัวนี้ครับ <coughs> ถ้าเรายังไม่ได้เปิด <coughs> ยังไม่หมุนลาน เรามาวัดแล้วมันขึ้นเลยแสดงว่ามันเสียเลยนะครับเนี่ยครับอันนี้ของตัว อ่าลานซักนะครับเนี่ยครับ นี่ของฮิตาชิอันนี้ของ แอล จี นะครับ อ่าวิธีวัดก็เหมือนกันหมดนะครับทุกยี่ห้อนะครับ ถ้ามันแตะซ้ายแตะขวาได้แสดงว่า <coughs> ไอ้ลานข้างในมันดีอยู่นะครับหน้าคอนแทค ตรงนี้มันจะสัมผัสกันได้อยู่นะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ส่วน <coughs> ลานปั่นแห้งนะครับ <coughs> ลานปั่นแห้งมีโอกาสเสียได้นะครับสมมุติว่า ถ้าเรายังไม่ทันได้หมุนนะครับ ยังไม่ทันได้หมุนมันนะครับ <coughs> เรามาวัดสายมันดูนะครับ สายแบบนี้นะครับเนี่ยครับสองเส้นของมันนี่แหละครับเนี่ยครับไอตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาวัดสายมันสองเส้นปุ๊บมันขึ้นเลยอ่าขึ้นแบบนี้เลยนะครับถ้ามาวัดปุ๊บเข็มมิเตอร์มันขึ้นเลยนะครับ โดยที่เรายังไม่ทันได้หมุนนะครับ <coughs> แสดงว่ามันเสียเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วทีนี้ อ่าถ้าเรามาวัดตรงนี้นะครับอ่าจับสายมันไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราหมุนนะครับเราหมุน อ่าหมุนนะครับอ่าขามิเตอร์แตะตัวนี้ก่อนเส้นหนึ่งก่อนนะครับ เห็นชัดไหมครับ จากนั้นมาเราก็มาแตะอีกเส้นหนึ่งนะครับอ่าสายไฟเข้าก็ได้ครับมันจะขึ้นเลยนะครับนะครับ มันจะขึ้นเลย ถ้าหมดเวลามันก็จะจอดแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ มันจะไปด้านเดียวนะครับสำหรับไอตัวลาน ปั่นแห้งเนี่ยครับทีนี้ ถ้าเราปิดแล้วนะครับหมดลานมันแล้ว เราไปวัดดู วัดแบบนี้นะครับอ้าว วัดดูปุ๊บเข็มมันขึ้นแบบนี้เลยนะครับอ่าแสดงว่า มันเสีย นะครับเนี่ยครับมันเสียเลยนะครับไปวัดดูมันมันขึ้นแบบนี้แสดงมันเสียเลย แต่ถ้าเรายังไม่ทันได้เปิด เรามาวัดดูมันไม่ขึ้น นะครับหลังจากที่เรามาหมุนลานปุ๊บนะครับ มันขึ้นนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าว่าลานหยุดแล้วปุ๊บ มันวัดไม่ขึ้นอันนี้ก็ดีแต่ถ้าว่ายังไม่ทันได้หมุนลานปุ๊บไปแตะดูปุ๊บมามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าลาน ลานปั่นแห้งเสียนะครับ อันนี้ก็วิธีง่ายๆที่พี่น้องถามมาว่าลานมันเสียหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ลานซัก จะวัดเหมือนกันหมดครับแตะซ้ายแตะขวานะครับ ส่วนลานปั่นแห้งมันจะเดินด้านเดียวนะครับ อาการเสีย อ่าและก็มันดีอย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้นี่เองนะครับอ่ามาดูอีกทีก็ได้นะครับ สมมุติว่าบางรุ่นนะครับ มันจะมีไฟเข้าอันนึงไฟออกมาอันนึงนะครับ เราจะต้องไปวัดอันที่อันไฟเข้าเนี่ยนะครับอ่าไฟเข้า เราต้องเอามิเตอร์วัดตรงที่ไฟเข้าเลยนะครับอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับ ถ้าเรามาแตะแบบนี้นะครับ ยังไม่ทันได้เปิดนะครับมันขึ้นมันเสียเลยนะครับยังไม่ทันได้เปิดนะครับแตะขาไหนก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นเลย แสดงว่ามันเสียเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้ามันไม่เสีย เมื่อเรายังไม่ทันได้เปิดนะครับ อ่ายังไม่ทันได้เปิดมันก็จะไม่ขึ้นเนื่องจากว่าหน้าคอนแทคไม่สัมผัสกัน อันนี้ครับไม่ขึ้นนะครับอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราหมุนลานปุ๊บนะครับ อ่าลานเดินนะครับ เดี๋ยวมันดีดกลับมาไอ้เข็มก็จะขึ้นเลยครับเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวถ้ามันหมดลานจังหวะนี้มันก็จะลงเลยครับมันจะวิ่งไปขาโน้นเลยครับอ่านี่หมดลานตัวนี้ มันก็จะมาหาตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวถ้าหมดลานตัวนี้มันเข็มก็จะลงเห็นไหมครับ เดี๋ยวรอรอให้ตัวนี้มันหมดรอบตัวนี้มันก็จะกลับไปขาโน้น มิเตอร์ก็จะขึ้นพอดีเลย อ้าวอันนี้นะครับอันนี้คือดีนะครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเราแตะแล้วปุ๊บเนี่ยมันมาด้านเดียวเลยอีกด้านเราวัดยังไงมันก็ไม่มา รอรอเวลานานแค่ไหนมันก็ไปไป มันแตะอยู่ มันขึ้นข้างเดียวแบบนี้เลย ดูนะครับ อ่ามันขึ้นค้างแบบนี้ ขาโน้นมันมันไม่กระดิกเลย กระดิกแต่ขาเดียวนี่แสดงว่า <coughs> ลานมันเสียครับเนี่ยครับ อันนี้ตัวลานลานซักนะครับ ลานซักฮิตาชิ แอล จี นะครับ <coughs> อ่าวิธีการวัด ลานซักและก็ลานปั่นแห้งเหมือนกันหมดเลยครับ <coughs> ถ้าเป็นลานซักพวกจำพวกนี้นะครับ อ่าให้พี่น้องมือใหม่ลองไป อ่า <coughs> ดู อ่าเช็คดูกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ วัดก็ง่ายๆเองนะครับอ่ามิเตอร์ผมก็เนี่ยครับ <coughs> อ่าตั้งตรงนี้ครับเนี่ยครับ ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าที่ คูณหนึ่งเนี่ยครับคูณหนึ่ง เค เท่านั้นเองครับเนี่ยครับ ส่วนลานตัวนี้ <coughs> อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราแตะปุ๊บ <coughs> อ่ายังไม่ทันได้หมุนมันขึ้นเลย แสดงว่ามันช็อตนะครับเนี่ยครับมันช็อตไปแล้วนะครับเสียนะครับ <coughs> ถ้ามันช็อตแบบนี้พอเราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บมันหมุนเลยครับมอเตอร์มอเตอร์ด้านล่างจะหมุนเลย ถ้าถ้ามันเสียนะครับ ถ้าเรา <coughs> ยังไม่ทันได้เปิดตัวนี้ เรามาวัดดูแบบนี้นะครับ มาวัดดูสายไปแบบนี้นะครับอ่าเข็มมิเตอร์จะขึ้นกระดิกขึ้นมาแบบนี้ <coughs> โดยที่เรายังไม่ทันได้หมุนนะครับ แสดงว่าตัวนี้เสียนะครับ <coughs> ถ้าเป็นอาการแบบนี้ พอเราเสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บ อ่ามอเตอร์มันหมุนเลยครับมอเตอร์ด้านล่างจะหมุนเลยนะครับอย่างที่โดยที่เรายังไม่ทันได้เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับเนี่ยครับแสดงว่าตัวเนี้ย อ่า <coughs> มันอ่าช็อตด้านในหรือว่าขามันแตะกันตลอด มันก็เลยทำให้ไฟเดินตลอดนั่นแหละครับ มันไม่ปิดให้นะครับ <coughs> แต่ถ้า อ่าเราหมุนแบบนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ ถ้าขามันดีนะครับ เรามาวัดดูแบบนี้ อ่ามันเดินแล้วครับเนี่ยครับ อ่าเข็มมิเตอร์จะขึ้นเลยนะครับ อ่าขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ถ้ามันหมดลานของมันนะครับ หมดลานของมัน ถ้าเรามา หมดลานแล้วปุ๊บ มันก็จะไม่ขึ้นถ้ามันดีนะครับ แต่ถ้าหมดลานแล้วมันจะขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ อ่าแสดงว่าลานเสียนะครับ นี่นะครับ มันมีโอกาสเสียได้หมดนะครับ <coughs> ถ้าเป็น อ่าเครื่องซักผ้าสองถังนะครับ ยังไม่ทันได้เปิดตัวนี้แค่เสียบปลั๊กไฟเข้าไปปุ๊บ อ่ามอเตอร์หมุนเลย <coughs> ไปเช็คตัวนี้แหละครับ หรือเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อ่าเบื้องต้นเราต้องไปเช็คดูสายไฟมันก่อนว่าหนูกัด อ่าแล้วทีนี้สายไฟมันก็จะมาอ่ามาแตะกันทำให้ไอ้ตัวนี้ทำงานล่วงหน้าเลยนะครับ มันเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทำงานมาทำงานก่อนที่จะมาถึงตัวนี้แล้ว เพราะมันช็อตกันนะครับอ่าลองไปเช็คดูนะครับ <coughs> วิธีการเช็ค ลานซักลานปั่นแห้ง เครื่องซักผ้าแบบสองถังนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอ่าที่ <coughs> นำมาฝากกันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ อันนี้ต้องเป็นพี่น้องมือใหม่จริงๆนะครับอ่าที่มือเก่าแล้วก็คงจะเข้าใจอยู่นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ พี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ